ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำต่อในหน้า 93 นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการฝึกใช้ภาษา คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะ ทับคำที่สะกดผิด แล้วเขียนใหม่ให้ถูกต้องเรามาเปรียบเทียบกันเลย แซนด์วิชกับเฟรนช์ฟรายนะคะ นักเรียนว่าคำไหนผิด เฟรนช์ฟรายนะคะ หนูก็กากบาทลงไป แล้วก็เขียนคำที่ถูกต้องนะคะ ต้องมีชอช้างการัน แล้วก็สอเสือการัน คำนี้ค่อนข้างเขียนผิดกันเยอะนะคะวันนี้เรามาเขียนกันให้ถูกเนาะ ต่อไปโทรทัศน์กับโทรศัพท์อันไหนผิด โทรทัศน์ผิดนะคะ เพราะว่าต้องเป็นนอหนูการันนะคะ มอเตอร์ไซค์กับไปรษณีย์ มอเตอร์ไซค์ผิดนะคะ ต้องมีการันด้วย ประโยชน์กับอารมณ์ อารมณ์ผิดต้องเป็นนอเนนการันนะคะ หนังสือพิมพ์คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นะคะ ต้องมีรอเรือการันด้วย เว็บไซต์กับคีย์ข้อมูล เว็บไซต์ผิดต้องเป็นต่อเต่า พระจันทร์วันจันทร์กับอาจารย์ค่ะ ต้องเป็นรอเรือการันนะคะ บริสุทธิ์กับต้นปาล์ม บริสุทธิ์ผิดนะคะ สีแดงๆ ตัวอักษรสีแดงๆนะคะ คุณครูเน้นให้เห็นเด่นชัดเนาะว่าผิดตรงไหนนะคะ แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องตามนี้เนาะ พืชพันธุ์กับกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ผิดนะคะ ไม่ต้องมีสระอู โอลิมปิกเกมกับคริสต์ศักราช คริสต์ศักราชต้องมีต่อเต่าการันด้วยนะคะ โอเคนะคะ หน้า 93 ก็ผ่านไปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูหน้า 94 นะคะ บอกคำสั่งบอกว่าให้เติมพยัญชนะและตัวการันนะคะ ของคำต่อไปนี้ ซื่อสัตย์ ยอยักษ์การัน โจทย์เลข ยอยักษ์ คำศัพท์ทอทหารการัน สัมพันธ์ทอทงการัน พระอาทิตย์ ยอยักษ์การัน รถยนต์ต่อเต่าการัน วันศุกร์รอเรือการัน เวทมนต์ต่อเต่ารอเรือการัน พระองค์คอควายการัน ช็อกสีขาว ลอลิงการัน อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆอยากลองทำดูก่อน ให้นักเรียนหยุดคลิปของคุณครูไว้ก่อนนะคะ แล้วพอนักเรียนทำเสร็จค่อยมาเปิดดูเฉลยว่าทำถูกไหมนะคะ สัตว์น้ำ วอแหวนการัน โจทก์จำเลย กอไก่การันนะคะ โจทก์จำเลยคืออะไร คือผู้ที่ ฟ้องนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฟ้องก็คือมีคดีความเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ร้องขอความยุติธรรมนั่นเอง เขาเรียกว่าโจทก์เนาะ โทรศัพท์นะคะทอทหารการันเผ่าพันธุ์ดทงสระอุการันพระจันทร์ทอทหารรอเรือการันรถเมล์ลอลิงการัน วันเสาร์รอเรือการันสวดมนต์ต่อเต่าการันประสงค์คอควายการันประสงค์ก็คือความต้องการนะคะ ชมคอนเสิร์ตรอเรือการันค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ทำสองหน้าเนาะในเรื่องของการสะกดคำแล้วก็ตัวการันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ